วันนี้จะมา review คอมใหม่นะครับว่าถ้าจะเล่นเกม Wuthering Waves อย่างภาพสวยๆอย่างเงี้ยเราควรจัดสเปคแบบไหนนะครับแต่ว่าทุกคนก็ลองกันไปดูนะครับอาจจะไม่ต้องสเปคเท่าผมก็ได้ อันนี้ไว้เป็นแนวทางนะครับไปดูกันเลยนี่ก็ซื้อจาก ไอ ที City นะครับยอดก็ประมาณนี้นะของผมเป็นคีย์บอร์ดกับเมาส์นี่ยังไม่ได้รวมในนี้นะครับก็อาจจะเพิ่มอีกประมาณ สามพันห้าร้อย นะครับสเปคเดี๋ยวขึ้นให้นะครับแล้วก็เดี๋ยวใส่ไว้ใน description นะครับตัว ซี พี ยู นี่ใช้ Ryzen เจ็ด แปดพันเจ็ดร้อย เอฟ นะครับตัวนี้ไม่แพงแล้วก็ค่อนข้างจะแรงนะครับเสถียรใช้งานได้หลากหลายเมนบอร์ดใช้ของตัวนี้นะครับ Asus Prime บี เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม A WiFi สอง นะครับเขาเขียนว่าคุมไฟ RGB ได้ด้วยนะครับ การ์ดจอเป็น Galax ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ ส่วนแรมเป็นของ Corsair Vengeance นะครับ สามสิบสอง จิก Bus ห้าพันหกร้อย นะครับ Power Supply ก็ใช้ของ THERMALTAKE นะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ตัวนี้นะ แล้วก็ใส่ซิงค์ลมไปอันหนึงนะครับ ของ THERMALTAKE เหมือนกันนะ แล้วก็คีย์บอร์ด Ura นะครับ สีแบบนี้เลย เวลากดมันจะเสียงไม่ดังนะครับ มันจะแบบ มันจะนิ่มๆหน่อย เมาส์เป็น Corsair Harpoon Wireless นะครับ ตัวนี้ ส่วนจอตัวนี้เป็นของ Samsung Odyssey นะครับ ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะ ส่วนเคสก็หน้าตาแบบนี้นะครับ เป็น THERMALTAKE VIEW หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ก็ตัวเล็กน่ารักนะครับกำลังดีนะมินิมอลนะครับ ไม่ได้เน้นความสวยงามเท่าไหร่นะครับ อันนี้อันนี้ก็แกะกระจกให้ดูนะครับ เสียงข้างในค่อนข้างเงียบนะ หน้าตาเป็นแบบนี้เลย Power Supply ของรุ่นนี้อยู่ด้านล่างนะครับ โอเคครับ ทีนี้เรามาดูในเกมกันนะครับ การปรับตั้งค่านะ Graphic Quality เป็น Custom นะครับ Resolution นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ นะฮะ แล้วก็ Frame Rate นะกดไป หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ VSync on นะครับ Special Effect Quality นี่ขอ low นะครับ ส่วนตัวไม่ค่อยชอบแบบ Effect แบบมันมันฟันแล้วมันชงเชงชงเชงมองไม่เห็นนะ Shadow Ultra High นะครับ แอล โอ ดี High นะครับ เอ โอ on นะครับ Fog on Lighting on นะครับ Motion Blur ส่วนตัวชอบ low นะ ก็เลยขอเป็น low นะครับอ่ะ Anti on นะครับ Bloom on แล้วก็จำนวนประชากรคนเดินทั่วไปกด High ไปเลยนะครับ Enemy Hit Flash นี่ก็ไม่ชอบนะ แสงแสงแสบตานะครับ ก็เลยกด off ไปนะครับ Double Double on นะครับ Animation on Letter Box อ่า Wound Effect นี่ก็คือถ้าเป็นแบบตัวละครได้รับบาดเจ็บนะก็เสื้อผ้าจะฉีกขาด <laughs> มีแผลนะครับ อันนี้ก็ส่วนของการ์ดจอนะครับ NVIDIA ดี แอล เอส เอส นะครับ ก็เปิด on ไปเลยนะฮะ Frame Generation on นะครับอ่า Super Resolution เป็น Balance นะครับ จะได้ไม่แสบตาเกินไป อ้าว Sharpening นี่ไม่แน่ใจคืออะไรนะ ผมปรับเป็นปกตินะครับอ่า Ray Tracing นี่ขอเป็น Medium นะ เพราะว่าปรับ High แล้วแสงมันแสบตามากนะครับ ก็เลยไม่ได้ปรับ High นะครับอ่า Reflection นะ on นะครับ แล้วก็ Global Illumination นะครับ on โอเค อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ของผมนะ อันนี้ก็มาอยู่ตรง Black Shore นะ ก็ภาพก็ประมาณนี้นะครับ Frame rate ก็ประมาณสูงสุดประมาณ สองร้อย
Guests of the unkind.
นะครับ อ่ะ เดี๋ยวจังหวะต่อสู้นะฮะ ลดเหลือประมาณ หนึ่
In flame.
งร้อยสี่สิบ นะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบ
Feathers in sand.
My blade yearns.
ปรับเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณแบบหนึ่งร้อยสี่สิบนะต่ำสุดประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบนะครับถึงสองร้อยสิบกว่านะครับนะ อันนี้ก็เป็นด้านล่างของ Black Shore นะครับนะก็ที่แกน Tersi System นะครับตรงนี้นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะ เดี๋ยวไปตีมอนให้ดูหน่อยนะครับ
Guests of the unkind.
จังหวะบวกก็ประมาณนี้นะครับ หลบได้สบายมาก
Mind's eye. Clear as a blade.
โอ้ยกระเด็น
Swift and resolute.
นะฮะ
Moment of resonance. Hopefully this helps.
ปึ๊บ นะครับอันนี้ก็เป็นโดยรวมนะผมไม่ไม่เกินไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยสามสิบแน่นอนนะครับสำหรับสเปคนี้นะ สำหรับใครที่กำลังหาคอมไปเล่นเกม Wuthering Waves นะครับอาจจะไม่ต้องใส่งบเยอะขนาดนี้ก็ได้นะครับเอาไปเป็นแนวทางได้นะวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ